วิธีรักตัวเองอย่างไรให้มีความสุข ความรักเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการ ไม่ว่าจะเป็นความรักจากคนในครอบครัว เพื่อนฝูง หรือคนรัก แต่บางครั้งเราก็อาจจะลืมที่จะมอบความรักให้กับตัวเราเอง ความรักให้กับตัวเราเองนั้น ไม่ได้หมายถึงการเห็นแก่ตัว หรือตามใจตัวเอง แต่มันหมายถึงการยอมรับและชื่นชมในสิ่งที่เราเป็น รวมไปถึงการดูแลเอาใจใส่ตัวเอง ทั้งร่างกายและจิตใจ การรักตัวเองนั้นมีประโยชน์มากมาย อย่างเช่นทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง มีความสุขและมั่นใจมากขึ้น ช่วยให้เราสามารถเผชิญกับปัญหาต่างๆ ในชีวิตได้อย่างเข้มแข็ง ช่วยให้เราสามารถรักษาความสัมพันธ์กับครอบครัว และช่วยให้เราสามารถรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้น ช่วยให้เราสามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น หากเรายังไม่สามารถรักตัวเองได้ แล้วใครที่ไหนล่ะครับ ที่จะมารักเรา และต่อไปนี้ก็คือวิธีที่จะรักตัวเองอย่างมีความสุข 1. ให้เวลากับตัวเอง ให้เวลาสำหรับความผ่อนคลายและการพักผ่อน เช่น การทำสิ่งที่เรารักและที่ทำให้คุณรู้สึกสดชื่น อย่างเช่นการอ่านหนังสือที่คุณชอบ การออกกำลังกาย หรือการจิบชากาแฟสักถ้วยหนึ่งในบรรยากาศดีๆ ยามเช้าที่สดชื่น 2. ดูแลสุขภาพทางร่างกาย ดูแลร่างกายของคุณด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และนอนหลับให้เพียงพอ การนอนหลับให้เพียงพอนั้น มันจะส่งผลดีต่อสุขภาพของเรา มันจะทำให้เราไม่เครียด เราจึงต้องนอนให้ได้วันละ 8-10 ชั่วโมง 3. ยอมรับความผิดพลาด จงจำไว้เสมอ ผู้คนในโลกนี้มันไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกครับ ทุกคนก็ต้องเคยทำผิดพลาดกันบ้าง ไม่มีใครทำได้ถูกตลอดเวลา ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต และการเรียนรู้ อย่าวิตกกังวลหรือตำหนิตัวเองเมื่อคุณทำผิด แต่ให้ความเข้าใจและโอกาสในการปรับปรุงตัวเอง จงจำไว้เสมอ ไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะทำร้ายตัวเองไปมากกว่าตัวเราเอง 4. ชื่นชมในสิ่งที่ตัวเองทำ การชื่นชมในสิ่งที่ตัวเองทำนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะจะช่วยให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง มีความสุข และมั่นใจมากขึ้น ลองชื่นชมในความสามารถของตัวเอง เช่น โอ้โห ฉันนี่มันสุดยอดจริงๆ สามารถแก้โจทย์คณิตศาสตร์ข้อนี้ได้ ชื่นชมตัวเองที่เราสามารถทำอาหารได้อร่อยมาก ลองชื่นชมในความสำเร็จของตัวเอง เช่น ชื่นชมตัวเองที่สอบผ่าน ชื่นชมตัวเองที่สอบสัมภาษณ์งานได้ ลองชื่นชมในทัศนคติของตัวเอง เช่น ชื่นชมตัวเองที่เป็นคนมองโลกในแง่ดี ชื่นชมตัวเองที่เป็นคนอดทน การชื่นชมตัวเองมันก็คือการโฟกัสไปในข้อดีของตัวเองนั่นนะครับ แทนที่เราจะไปโฟกัสข้อเสียของตัวเอง ลองโฟกัสไปที่ข้อดีของตัวเองบ้าง การทำเช่นนี้จะช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าของตัวเองได้มากขึ้นนะครับผม ความรักจะไร้ค่า ถ้าไม่รู้คุณค่าของตัวเอง ถ้าข้าพเจ้าได้เอ่ยนาม หรือได้พูดผิดพลั้ง ผิดพลาดไป ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมมาณที่นี้ อโหสิ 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 พูดให้น้อย ฟังให้มาก เงียบให้เป็น อย่าไปโต้เถียง อ่อนแล้วรอด ทำตัวให้เหมือนน้ำครับ คิดดี พูดดี ทำดี สวัสดี